ที่เห็นแท่งๆนี่ไม่ใช่แร่หรือหินอะไรทั้งสิ้น แต่มันคือบอสระดับภัยพิบัติที่โหดมากๆ วันนี้พวกผมทั้งสี่คนมีเวลา หนึ่งชั่วโมงครึ่งในการฟาร์มของเพื่อมาฆ่าบอสสุดโหด ก่อนจะไปรับชมอย่าลืมกดไลค์กด sub กันคนละครั้งจะขอบคุณมากๆเลยนะครับ ไปรับชมกันเลย let's go
โอเคทุกคนเห็นเห็นข้างบนใช่ไหมนั่นคือเวลาของการใช้ชีวิตของเรานะครับเดี๋ยวเราจะนับถอยหลังหนึ่งชั่วโมงครึ่ง
แล้วเราก็จะตุ้ม
ต้องหาของต้องหาของเตรียมของแล้วก็พอครบเวลาปุ๊บเราจะไปจบไม่ให้จบเกมดีกว่าตีบอสโอเคนะ
อืม
สามสองปึ้งแปด
จบเกม ไปไปไป
เฮ้ย emerald ใช้อะไรขุดอะ
ไม้ไม้
ไม้เหรอได้เหรอ
เฮ้ยเราไปสำรวจกันเลยไหมเพราะว่า
ไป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 เลยเปล่าไปเลยไหมไปเลยไหมไปเลยไหม
ไปเลยไหมเอ้ยมารวมกันตรงโต๊ะครับมาตรงโต๊ะครับ
ไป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 
เฮ้ยกลัวอาหารก่อนแป๊บนึงแป๊บนึง
เฮ้ยหมาหมาหมา
เฮ้ย
เอาดินี่เลยแล้วกัน
อันนั้นเอาเลยครับ
เออเรียบร้อยเลยกรรม
เฮ้ยเราปล่อยเลยเราปล่อยเลยปล่อยเลยปล่อยเลย
ไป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 
เฮ้ย hardcore
ปล่อยเลยปล่อยเลย
เฮ้ย
นะมึง
กูวิ่งไม่ได้กูไม่มี
ปล่อยเลยปล่อยเลย
เฮ้ย hardcore นะมึงไปไปไป
ข้าว
โอ้ยโง่ไง
ชุบก่อนชุบชุบชุบเฮ้ยมึงโดนไล่อยู่นะวิน
มันอยู่ไหนอ๋อมันลงมาไม่ได้หรอกโง่
พอแล้วพอแล้วไม่ได้ไม่ได้ไปสัก
ไป
ไอ้ตั้มไปไปไป
ทีอ่ะ
ไอ้เหี้ยกี่ตัวเนี่ย
เฮ้ยมึงหยุดหยุดตายดิ
มันพาไปหาดิไอ้เฮ้ยกูโดนกูโดนสเกลตายนะน่ะ
สี่ชั่วโมง up ไปแล้ว ไม่ตายวินมึงโหดมากมึงอยู่มึงดูได้ว่าใครอยู่บนพวงมาลัยเรือสวัสดีครับพี่
เออเข้าใจไหม
กูอยู่ข้างหน้ามึงไม่ยิงกูมึงยิงวินเหมือนแบบยิ่งขับไปเท่าไหร่ก็ยิ่งไม่เข้าใจ
ใจ
เข้าเข้าใจใครอ่ะ
ใจใจใจ
เข้าเข้าใกล้เข้าใกล้เข้าใกล้
มองมองเขาดูดีๆ
เอาใหม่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 
ไม่ชอบเอาเอาเอากลัวเทคนี้แหละ
ใจเย็น
อืมอันนี้ซื้ออันนี้ซื้อ
ไม่เอาไม่ไหวแล้วต้องใช้วิธีละวิธีในการหาเหมืองวิธีที่ดีที่สุด
เฮ้ย
ๆดิ่งเหรอ
ไปแล้วเว้ย
ไอ้ตั้มเปิดดิหาเหมือนที่ดีที่สุด
ได้เลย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 
ไม่ใช่ไม่ใช่เอ็กเลไม่ใช่เอ็กเล
เข้าบ้านดิมึงเข้าบ้านดิเฮ้ย
เรียบร้อยครับผม
เฮ้ยเจอแล้วเจอแล้ว
โอเคโอเคโอเคแม่งกูขุดมายันเดด
เฮ้ยเพชรไอ้
หาย
ใช่เหรอตั้ม
เฮ้ย
โอ้ย
เฮ้ยแล้วกูขับเฮ้ยไม่
อืม
ไม่ใช่อ่ะเราเล่น
เย็ดเค
อะไรอะไร
มึงดูข้างหน้ากูดิ
โอ้โหก็ไม่เท่าไหร่นี่หว่ามากูช่วยอืมเออมาดิ
อืมโอ้ยมันดูตรงนู้นไอ้เคโอ้โห
เยอะจริงทำให้ตาย
เอามันเออ
ไอ้ที่มันเดิน <laughs> มันเดินหลบอ่ะดิ
เอ้ยใช้อาวุธอะไรดีวะ
เฮ้ยอะไรวะเสียงอะไรอ่ะเฮ้ยนัทดูดินัท
อะไร
โคตรเท่
เฮ้ยอย่างเท่
อย่างเท่เจ็บปะ
อุ้ยอุ้ยแรงแรงแรง
อุ้ย
อืม
อันนี้คือขึ้นได้ยัง
หานี่ก่อนหาหาหาลาวาแล้วเดี๋ยวกูขุดลาวาขึ้นไปเลย
โอเคขุดขุดลาวาไปเลยนะ
ง่ายกว่า ผมกำลังรอนะครับผมถ้าคุณวางในถูกรูนะครับ จะมีน้ำหล่นลงมานะครับผม
แล้วถ้าผิดเหรอครับ
ถ้าผิดก็จะไม่มีน้ำลงมาเราจะขึ้นไม่ได้นะครับผม
นั่นไง
เราก็จะเสียเวลา
มันมารูนี้
เอ้าเดี๋ยว เดี๋ยวมันมารูนี้ เอ้า เออผิดรูก็ได้วะ
อ่ะผิดรูแต่ก็ได้อยู่อ่ะ
เอาบล็อกไปต่อ
เฮ้ยสี่สิบนาทีแล้ว
สี่สิบนาทีแล้ววิน พร้อมยัง
พร้อมก็ได้ไป
ใช่ใช่ใช่ healing คือยา heal เฮ้ย เจอป่าเขียว พอดีเลย
เฮ้ยดีดีดี Ender Pearl
เอาเลยไหมเอาเลยไหม
พอดีเลย แบ่งแบ่งทีมไหมถ้างั้นอะจะได้เร็วไปก่อนนะ
อะดีปะ โดดไปคัดยังไงนะ
วิ นี่ ลงมาเพื่อนลงมา
เฮ้ยกูกูจะเป็นอะไรปะวะ
ลงมาไม่เป็นไรกูรอดกูรอด เออลงมาให้โดน
เฮ้ย
เออ
เฮ้ย
วงแหวนเวท
เออวงแหวนเวท
คาคีลากัน เฮ้ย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 โอ้ยโอ้ยไม่ไม่น่าพูดเลย
เฮ้ย
เอ้า นัดข้างหลัง
อ้าวเจอแล้วนี่
เอาจะเจอก็เจออย่างนี้เลยเหรอการคราฟของโอ้ย อ่านวิธีคราฟอยู่
เหี้ย เหี้ยอาหารหมดทำไม
หมดแล้วเหมือนกันตีหมูไหม
โอ้ยตายกูตาย
เฮ้ยเดี๋ยวกูฆ่ามัน
ช่วยด้วย Help me รอดไหมรอดไหม
รอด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 
ตีจานหมูตีจานหมู
เอ้า
โอ้
เมื่อเมื่อกี้กูใช้กูกดใช้หอกชุบมึงแล้วแล้วหอกมันปา
คืออะไร
ไอ้หอกหัก
อืมอืม
มันอยู่ฟากนู้นได้ดิมันมาไม่ได้มันไม่มีมันไม่มีปัญญามา
อืมสามอันแล้วเว้ยสามอันสามอัน
สามอัน เฮ้ยพอแล้วพอแล้วพอแล้ว
ไอ้ตั้ม
ป้าไปเหอะป้าป้าป้า
กลับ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 หอกอยู่นี่หอกอยู่นี่ไปก่อนไปก่อนกลับก่อนกลับก่อน
โอเคโอเคไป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 
เฮ้ยยา
เรียกแล้วกูเรียกแล้วกูเรียกแล้ว
ไปเพื่อน
กูไม่ได้แค่นี้อะดิไม่มีอาหารอะ
นั่งดิมึงนั่งดิเฮ้ย
ทางไหนทางไหนไปทางไหนอะ
นั่งดิมันไม่นั่งเรามันไม่นั่งเออ
ดังแล้วดังแล้วดังแล้ว มึงแต่มันไม่มีปัญญา
เฮ้ย
เอ้ยมันมาชิบหายละ
มา
อุ๊ย
ทำอะไรมึงอะ ไอ้มีไหน
เอาระเบิดเอ้า what
ทำไมโดนอ่ะ มึงโดนอะไรวะ
กูโดนอะไรอ่ะ
อ๋อนู่นนู่นเอาไว้นู่นนู่น
เอ้า
ถ้าเกิดเดี๋ยวกูช่วยเคลียร์ โอ๊ย
อันนี้คือรู้ป่ะกูทำอะไรอยู่รู้ป่ะ
มึงหาอาหารอยู่ใช่ไหม
กูหาอาหาร
มึงดูแผนกอาหารกูดิกูต้องมาแดกเนื้อเน่า
<laughs> คือวันนี้เหมือนพวกกูอะวางแผนสองสองทีมอย่างดีนะอีกอีกทีมหนึ่งไม่ไม่เอ้า
ถ้ากลับมาไงวะ
วายโง่ตกไปเอง
<laughs> เออสัก
เฮ้ย
ขอเดินน้ำหน่อย
ที
เฮ้ยเอ้ย
โอ้ได้มาสี่อัน
อุ้ยนี่ไงจำได้แล้วเจอแล้ว
มีอีกสาม
โอเควิ่งง่ายพอนัด
อืม อ๋อ
นัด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  เชีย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 
อ้อมทางนี้อ้อมทางนี้อ้อมทางนี้เดี๋ยวกูอุดกูอุดด้านหลังกูอุดด้านหลัง
ออกแล้วออกแล้ว
เชียกูไม่อยากโดนมันฆ่าว่ะ
กูก็ไม่อยาก
ยังไม่มีอะไรแดกจริง
ประตูอยู่จุดไหนวะ
สักลงไปแล้วนั่นน่ะ
มาทางนี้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 
โอเคโอเค
เริ่มเลย
มันมาแล้ว โว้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 วะเฮ้ยอันนั้นป่าเพื่อนเราปะ
เฮ้ยเฮ้ยมีมีบล็อกต่ออยู่โอเว่น
ไปแป๊บหนึ่งไม่ไกล
นี่ไงโอเว่นเจอแล้วที่เราจำลงมาเราอยู่ตอนนั้นเราอยู่ข้างบน
โอ้ย โอ้ย ใช่
โอ้อาหาร
โอ้ยนัดกูกูรอดแล้วกูรอดแล้วชีวิตกูดีขึ้นเยอะ
โอ
นี่มันทานเหรอ้วะ
ของแค่อย่างเดียวที่ต้องการคือมันชื่อว่า มันชื่อว่าสเกลน่าจะอยู่ในกล่องทุกกล่องเลยเว้ย
อ๋อ ไปดิ
กล่องหาง่ายอยู่อะ เฮ้ยทำไมโลมันดังจังอะ อย่างอีก
เกิดแล้ว
เกิดแล้ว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  อะไรของมึงเนี่ยกูก็มาแอบตั้งนาน เคย
วิกล่องปลอดภัย
แล้วมันเกิดตรงกู
ที่ไม่มีเลยเหรอ
วิ่งเร็ว
วะ
ผมไม่สนกูวิ่งกูวิ่ง
กูวิ่งแล้วตอนนี้กูไม่สนละ
กูวิ่ง
กินข้าวก่อนเดี๋ยววิ่งไม่ไหวกินข้าว
เออกูอูวิ่งละ
นี่มี ไม่มีไอ้บ้า
เฮ้ยสิบยี่สิบวิหาของ
ไม่มีเลยเลยตั้ม
โอ้จะจะลิฟลิฟ
ห้า
สี่
ไทยลิฟไทยอะไรไม่รู้เนี่ย
สาม
เออ
เออ
เพราะว่าโอ้เชี่ยตกตกลาวาเลือดเหลือหนึ่ง
เอาเป็นว่า ไม่เจอ
มึงต้องการบอสสเกลอะไรนะ
ไม่เจอไม่เป็นไร คือเราต้องการบล็อกสเกลแต่ว่ามันขุดไม่ได้ไงตามปกติอะ
สเกล
บอสเกล
สเกลสีอะไร
สเกลอะไรวะ
S C U L K
แค่นั้นเหรอ
คาคาทาลิสเหรอ
เออ
ใช่คาทาลิส
บล็อกคำว่าสเกลไม่ใช่คำว่าสเกลเซนเซอร์นะ
สเกลคาตาลิสเหรอ
บล็อกเจอ ไม่ใช่สเกลอย่างเดียว
เอ้ากูมีกูมี
อ๋อเจอแล้วเจอแล้ว เจอแล้ว
มีกี่อัน
มีหกอัน
เจ็ด
เอ้าจริงปะเนี่ยมีหก
โอ้วิ่งเยอะเลย
จริง
อันมีเจ็ดอันเลยเหรอ
จริง
ใช้ดิกูขึ้นแล้วเออรอดรอดรอดสาม สอง
เฮ้ยทางนู้นอุ้ยมันอุ้ยดูดูมันนี่มันมีควันด้วย
ไปทางนี้ว่ะ จะถึงแล้ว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 จะถึงจะถึง
เฮ้ย
จะถึงซาฮัว
เฮ้ย
ลง
ลงไปแล้วปะ
ลงเหรอ
ลง
จริงป่ะจริงป่ะ
ลงลงลง
มันลงมันลง
ลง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 ขุดเลยขุดเลยไป
โอ้ยมึงก็ จริงกูจัง
ลงลงลงพอแล้วพอแล้วไม่ต้องไปสู้แล้วพอแล้วพอแล้ว
ไม่ได้สู้เลย
เอ้า ผมลงดีมากเลยฮะฮะฮะเฮ้ย
ไม่เจอเหรอ
เฮ้ยเจอแล้ว
ทางนี้มาดูทางนี้มาดูทางนี้
โอเคโอเคโอเค
เจอทางเหรอ
เฮ้ยเจอจริงเจอจริงไอ้ตั้งเจอจริง
ไหน เชียนี่
โอ
มันต้องกว้างขนาดนี้ด้วยเหรอวะ
แหละ โอ
้
้มันต้องกดคลิกขวาตรงนี้นะทุกคนพร้อมมานะ
พร้อมพร้อม
เอออุ้ยสเกล
กดคลิกขวา
เสียงสเกล
แล้วสามสองไปอ้าว
อ้าว
อืม What
นี่ไงอุ้ย
อุ้ย cutscene
เฮ้ย cutscene
โคตรเท่
มีคาสิด้วยเอ้ย
อุ้ยเท่ว่ะ
เท่เท่สัตว์
กูกินยา regen ก่อนเลยไปลุย
โอ้
อันนี้ทำไงวะ
เป็นแอปเปิลทองคำเลย
อันนี้ต้องทำไงอะหลบเหรอ
โอ้ยโคตรแรงเลยโคตรแรงเลย อุ้ยแรงมากแรงมาก
พี่โพสอะไรอ่ะเราต้องเราต้องตีตัวนี้ปะตี
ต้องตีตีอันนี้มั้งตีอันนี้มั้งตีตี
ตีตัวนี้ตีตัวนี้ไอ้แท่งนี้
มันคืออะไรวะ
โอ้
ตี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 ให้มันไอ้นี่มันหยุด
มันเลงกู
กันอยู่กันอยู่ตีอยู่ตีอยู่ตีอยู่
ตีอันนี้ไปตีนู้น
อุ้ยโคตรแรงอะแรงมาก
ยังยังมีใครมาชุบไหม
มีมีแล้วมันมัน
โอเคโอเค
reset ก่อน reset ก่อน reset ก่อน
<laughs>
อุ้ยเชี่ย Elden Ring เหรออันนี้ต้อง
อุ้ย
Elden Ring เหรอ
โอ้ยเล่นลิงก็ชาร์จไอ้
โอ้
Elden Ring
เหี้ย
กระโดดหลบที่พื้นด้วย
กระโดดกระโดดกระโดดตามกระโดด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 
ต้องหลบที่พื้นด้วย
เฮ้ยหนึ่งนะ โอ้
โอ้ย
โอ้ย
โอ้ยอะไรเนี่ยอะไรเนี่ยอะไรเนี่ยโอ้ย
โอ้ยโอ้โห
โอ้ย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 
อยู่ขอบไว้อยู่ขอบไว้อยู่ขอบไว้
กูรอดอยู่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 
โอเคโอเครอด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 
ช่วยตามช่วยตามช่วยตาม
เดี๋ยวไปช่วยเดี๋ยวไปช่วยเดี๋ยวไปช่วย
อันนี้ทำไงอันนี้หลบยังไง โอ้โหมันสร้างสวรรค์ ตรงตั้มอ่ะ
เอาวิ่งขึ้นมาก่อนวิ่งมา
เฮ้ยขอพักขอพักขอพักอุ้ยเชี่ยอันนี้ทำไงอ่อย
อันนี้ต้องเข้าไปข้างในโอ้ย
อุ้ย
อย่าเพิ่งทุบ
<laughs>
ช่วยช่วยได้ช่วยได้ช่วยได้อันนี้คืออะไรอ่ะ อะไรอ่ะ
โอ้ยอะไรวะเนี่ย
เฮ้ยอะไร โอ้
โอ้ย
อันนี้อันนี้อันนี้แพทเทิร์นเดิม
กูไปกูไปเอาไปเอาไปเอาคิตันไปเอาคิตัน
กีตัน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 
โอเคโอเค
ถ้าไม่ได้ไม่ได้ไปชุบไปชุบเลย
โอเค
เสร็จปุ๊บเข้าวันนี้ปะ
เข้านั้นแหละเข้านั้นแหละมันเลยมึงปะ
เออ
โดนน้ำไม่แล้วสวยตับ
เอาเลย
มาช่วยตับมาช่วยมาช่วยมาช่วย
นี่ไงแล้วกูทำ damage เลยมาดิ
เฮ้ย
มาดิ
จบเหรอ มีเฟสสองด้วย
เชี่ยละ
ยังมีสองอีกเหรอเฮ้ย
มันยังมีเฟสสองอีกเหรอเฮ้ย
เอาคุณนึกว่าตายแล้ว
กูว่าตายแล้วโอ้โห
โอ้ย
ข้างในข้างในตรง scout sensor อยู่ตรง scout อยู่ตรง scout อยู่ตรง scout เร็ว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 
เฮ้ย
เออไอ้
เอ้า ไหนสเกลวะ
ไอ้ตั้งกูช่วยกูเร็วเร็ว
เดี๋ยวเกิดเดี๋ยวก็ตายอีก
โอ้ย กูกำลังตีคิตตัน
กีตาร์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 
โอเว่นเอาไปเลยโอเว่นเอาไป
โอเคได้อยู่ มันตีใครอยู่ เล่นกูเล่นกูทำ damage
ไอสัตว์แล้วก็อยู่อยู่แล้วก็อยู่อยู่ตรงกลาง
อย่าเพิ่งช่วยวินเอาอคิงตันก่อน เฮ้ยมันเล็งใครมันเล็งใครระเบิดใครมาเล็งตรงนี้เอ้า
เฮ้ย
เอ้า
เปลี่ยนเฟสเหรอ
เรียบร้อยเปล่าอ้า
เอ้า
ว
เฮ้ย
กูเองอ่ะกูนั่นแหละ